สวัสดีครับ ผมแห้งสกายคนเหนือโลกนะฮะ วันนี้เราพามาดูที่วิวสวยของอำเภอบ้านไร่ ที่มุมสูง เป็นภูเขาล้อมรอบเลยฮะ แต่มันก็ไม่ใช่ภูเขานี่กับภูเขาครับ เขาล้อมรอบที่สวยๆมุมสูงนะฮะ เขาเป็นลูกๆลูกๆเลยฮะ ที่แปลงนี้เขาทำมันอยู่นะฮะ ที่แปลงนี้เขาทำมันอยู่ ปลูกมันฮะ แต่วิวสูงสวย มองเห็นหมดฮะ ที่แปลงนี้มีอยู่ 40 ไร่กว่าๆเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นะฮะ ที่แปลงนี้ต้องขี่รถดูนะฮะ เพราะเป็นเนินเขาเดินไม่ไหวครับ มุมสูง มุมสูงสวยมากครับ เห็นวิวได้รอบทิศเลยฮะ